สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำเรื่องบัญญัติไตรยางศ์ค่ะเราจะแสดงวิธีหาคำตอบกันค่ะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะหน้าเจ็ดข้อเจ็ดสหกรณ์โรงเรียนมีดินสอสิบโหลสหกรณ์โรงเรียนมีดินสอกี่แท่งเราจะแสดงวิธีทำและหาคำตอบกันค่ะโจทย์บอกว่ามีดินสอสิบโหลถามว่าสิบโหลเป็นจำนวนกี่แท่งบรรทัดแรกวิธีทำดินสอหนึ่งโหลมีสิบสองแท่งแล้วดินสอสิบโหลล่ะคะดินสอสิบโหลมีถ้าหนึ่งโหลมีสิบสองแท่งถ้าสิบโหลจะมีมากขึ้นหรือน้อยลงกว่าสิบสองแท่งคะหนึ่งโหลมีสิบสองแท่งถ้าสิบโหลเพิ่มขึ้นจากหนึ่งใช่ไหมคะเพิ่มขึ้นเท่าๆกันหลายๆครั้งต้องทำวิธีอะไรคะทำวิธีคูณเราก็นำสิบคูณสิบสองทำการคูณเลขค่ะสิบคูณหนึ่งเป็นสิบ สิบคูณสองเป็นยี่สิบ สิบคูณสามเป็นสามสิบ สิบคูณสี่เป็นสี่สิบ สิบคูณห้าเป็นห้าสิบ สิบคูณหกเป็นหกสิบ สิบคูณเจ็ดเป็นเจ็ดสิบ สิบคูณแปดเป็นแปดสิบ สิบคูณเก้าเป็นเก้าสิบ สิบคูณสิบเป็นหนึ่งร้อย สิบคูณสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบ สิบคูณสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบดินสอสิบโหลมีหนึ่งร้อยยี่สิบแท่ง ข้อ เจ็ด สหกรณ์โรงเรียนมีดินสอสิบโหล สหกรณ์โรงเรียนมีดินสอกี่แท่ง ตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แท่ง อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ